ผลการปฏิบัติงานของสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมห้วง 6 เดือนที่สำคัญที่ผ่านมา 1. ด้านการฝึก กองพันระวังป้องกันสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ได้ทำการฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 2/67 จำนวน 6 สัปดาห์ โดยใช้มาตรฐานการฝึกจากกรมยุทธศึกษาทหารบก ได้ทดลองปรับหลักสูตรให้สอดคล้องกับสถานการณ์และภารกิจของหน่วยในปัจจุบัน โดยปรับลดชั่วโมงการฝึกในรายการที่ไม่จำเป็น และเพิ่มเติมชั่วโมงการฝึกในรายการที่ต้องใช้ปฏิบัติงานจริง รวมทั้งมีการฝึกการปฏิบัติหน้าที่เช่น การรักษาการ การฝึกปฏิบัติหน้าที่จราจร การฝึกเป็นหน่วยระดับหมู่ ตอน หมวด โดยจัดกำลังเข้ารับการฝึกจำนวน 120 นาย ใช้พื้นที่ค่ายนวมินทราชินี จังหวัดชลบุรี ทำการฝึกในที่ตั้งจำนวน 2 สัปดาห์ โดยเชิญชุดครูฝึกจากกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ มาทำการฝึกทบทวน รวมทั้งแนะนำขั้นตอนการปฏิบัติและเตรียมพร้อมก่อนฝึกภาคสนาม สำหรับการฝึกภาคสนามและการประเมินผล มีการฝึกตรวจสภาพความพร้อมรบ การฝึกเป็นหน่วยทางยุทธวิธี และการฝึกปฏิบัติการของชุดปฏิบัติการพิเศษ รวมทั้งการฝึกของส่วนอำนวยการและส่วนสนับสนุน จัดตั้งสถานีฝึกและชุดครูฝึกจากกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ ทั้งนี้พลอากาศเอกสุรฤทธิ์กิจจธรรองปลัดกระทรวงกลาโหมได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกและตรวจสภาพความพร้อมรบ ตลอดจนทำการตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้เข้ารับการฝึก ทำให้การฝึกเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ หน่วยได้มีการทบทวนการปฏิบัติหลังจากการฝึกเพื่อปรับปรุงพัฒนาการฝึกต่อไป การสัมมนาครูต้นแบบเพื่อทบทวนและพัฒนาลักษณะทหารให้กับข้าราชการ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม วันที่ 6-8 พฤษภาคม 2568 ตามนโยบายของปลัดกระทรวงกลาโหม หน่วยได้ร่วมวางแผนดำเนินการกับสำนักนโยบายและแผนกลาโหม ให้การสนับสนุนกำลังพล สถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวก รวมทั้งจัดกำลังพลเข้าร่วมการสัมมนา หลังจากนั้นได้มีการทบทวนวางแผนและทำการขยายผลการสัมมนาครูต้นแบบ เพื่อทบทวนและพัฒนาลักษณะทหารให้มีระเบียบวินัย ลักษณะทางทหารที่ดี มีการปฏิบัติที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน โดยสอดแทรกความรู้คุณธรรมและอุดมการณ์ทหารให้กับข้าราชการของหน่วย 2. การแก้ปัญหาด้านการส่งกำลังบำรุงและอัตราสิ่งอุปกรณ์ จัดการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหาด้านส่งกำลังบำรุง ให้กับกองพันระวังป้องกัน อาทิ สิ่งอุปกรณ์สายสรรพาวุธ สายพลาธิการ ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงและบัญชีแจกจ่ายอาภรณ์พันทหารกองประจำการ การปรนนิบัติบำรุงและซ่อมบำรุงยานพาหนะ โดยเฉพาะรถยนต์และจักรยานยนต์นำขบวน ร่วมคณะปลัดกระทรวงกลาโหมในการเยี่ยมศูนย์การสุนัขทหารเมื่อวันที่ 2 เมษายน 68 เพื่อกำหนดอัตราสิ่งอุปกรณ์สายการสัตว์ ร่วมหารือกับกรมบัญชีกลาง กองค่าตอบแทนและประโยชน์เกื้อกูล เพื่อหารือแนวทางแก้ไขบัญชีแจกจ่ายอาภรณ์พันทหารกองประจำการ เพื่อให้ตรงตามภารกิจและความต้องการใช้งานของทหารกองประจำการ ผลการปฏิบัติข้างต้นทำให้กองพันระวังป้องกันสามารถแก้ปัญหาด้านการส่งกำลังบำรุงและบริหารจัดการสิ่งอุปกรณ์ ให้สอดคล้องกับภารกิจของหน่วยได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น 4. ด้านการพัฒนาการบริหารและกำกับดูแลข้าราชการ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมส่วนบังคับบัญชา ตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาให้มีการตรวจสอบและกำกับดูแลข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมส่วนบังคับบัญชาอย่างใกล้ชิด หน่วยได้ดำเนินการตรวจสอบและจัดทำฐานข้อมูลกำลังพลสังกัดส่วนบังคับบัญชาทุกชั้นยศที่สำนักปลัดกระทรวงกลาโหมกำกับดูแล โดยให้มีข้อมูล ประวัติ สถานที่ และเบอร์โทรติดต่อ ให้สามารถติดตามและประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารได้ตลอดเวลา ตลอดจนประสาน อำนวยความสะดวก การมอบหมายภารกิจและการร่วมพิธีต่างๆ ร่วมกับกรมเสมียนตรา รวมทั้งการให้การบริการด้านสิทธิ์ต่างๆ มีการนำเทคโนโลยีและแอปพลิเคชันรวมทั้งโปรแกรมต่างๆ มาประยุกต์ใช้ในการทำงานด้านการบริหารจัดการข้อมูลกำลังพล ตลอดจนตรวจสอบสิทธิ์ของกำลังพล จัดตั้งกลุ่มไลน์เพื่อใช้เป็นช่องทางในการประสานงานและการประชาสัมพันธ์นโยบายของผู้บังคับบัญชา ตลอดจนเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ทั้งนี้ได้เน้นย้ำกรณีไปช่วยราชการหน่วยงานต่างๆ ให้ดำเนินการตามขั้นตอนอย่างถูกต้องรวดเร็ว สำหรับผู้ที่ไม่มีหน่วยไปช่วยราชการ ได้ดำเนินการติดตามให้มารายงานตัวที่สำนักปลัดกระทรวงกลาโหมตามวงรอบที่กำหนดอย่างเคร่งครัด โดยเน้นย้ำการปฏิบัติตัว มอบภารกิจและกำกับดูแลให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย นอกจากนี้ยังได้มีการจัดทำแบบสอบถามความพึงพอใจในการให้บริการ เพื่อนำข้อมูลที่ได้รับมาวิเคราะห์และใช้ประกอบการปรับปรุงและพัฒนากระบวนการบริหารจัดการ และให้บริการให้มีประสิทธิภาพตอบสนองต่อความต้องการของผู้รับบริการได้ดียิ่งขึ้นต่อไป ผลการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากข้าราชการส่วนบังคับบัญชา 3. งานนโยบายของกระทรวงกลาโหมด้านกีฬาอีสปอร์ต ตามมติสภากลาโหมและข้อสั่งการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้หน่วยขึ้นตรงกระทรวงกลาโหมและเหล่าทัพ ศึกษาและวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการพัฒนากีฬาอีสปอร์ตภายในกระทรวงกลาโหม ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กรุณาลงชื่อในคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานส่งเสริมและพัฒนากีฬาอีสปอร์ตของกระทรวงกลาโหม โดยมีรองปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นประธานคณะทำงาน และมีหัวหน้าสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นเลขานุการคณะทำงาน รวมทั้งผู้แทนจากสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม กองบัญชาการกองทัพไทย เหล่าทัพ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นคณะทำงาน ซึ่งได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตของกระทรวงกลาโหมขึ้น แข่งขันในรอบชิงชนะเลิศเมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมา ณ อาคารอเนกประสงค์สปท.โดยมีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน ภายใต้ชื่อ กลาโหมยุคใหม่ พลังแห่งยุทธวิธี มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 512 ทีม ผู้ร่วมแข่งขันจำนวน 3,581 คน เป็นการสร้างการรับรู้ในกีฬาอีสปอร์ตให้กับกำลังพลของกระทรวงกลาโหม ครอบครัวและประชาชนทั่วไปได้อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อดำเนินการตามนโยบายในการพัฒนาต่อยอดกีฬาอีสปอร์ต หน่วยจึงได้จัดการประชุมหารือการจัดทำการเรียนการสอนหลักสูตรกีฬาอีสปอร์ตของกระทรวงกลาโหมขึ้น เมื่อวันอังคารที่ 29 เมษายน 68 เพื่อจัดตั้งคณะทำงานจัดทำหลักสูตรกีฬาอีสปอร์ตของกระทรวงกลาโหม โดยมีความมุ่งหมายให้เกิดการรับรู้ และพัฒนากีฬาอีสปอร์ต สร้างนักกีฬาให้สามารถส่งเข้าแข่งขันในระดับชาติ ตลอดจนสามารถพัฒนาและสร้างเกมอีสปอร์ตของกระทรวงกลาโหม ขึ้นไว้ใช้ในสำหรับการแข่งขันต่อไปในอนาคต โดยมีกลุ่มเป้าหมายในการดำเนินการ 3 กลุ่มหลักได้แก่ กลุ่มนักศึกษาวิชาทหาร กลุ่มทหารกองประจำการ และกลุ่มทหารประจำการ โดยกำหนดกรอบเป้าหมายไว้ 3 ระยะ คือ ระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว สำนักปลัดกระทรวงกลาโหม จะมุ่งมั่นพัฒนาการทำงานตามหน้าที่และภารกิจที่ได้รับมอบหมาย อย่างมีประสิทธิภาพ ดังคำขวัญที่ว่า ประสานจิต ระวังภัย ใจบริการ